สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มากับช่อง ปอยบอย Channel นะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันมาสัมภาษณ์งานวันแรก ก็ได้เรื่องเลย จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย โอ้ยสายแหละ ฉันนี่มาลง เอ้ย ฉันนี่มาสัมภาษณ์งานสายตลอดโอ้ย ผู้จัดการ เอ้า มีอะไร ฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะ แต่ไม่รู้ว่าห้องบอสอยู่ไหนอะค่ะ อยู่ชั้นสองอะอ๋อ ขอบคุณ เฮ้ย ไม่มีหางเสียงเลย เออ ขอบคุณค่ะ หุย อีผู้จัดการบ้านนี่ ช่างมัน อยู่ห้องสองเหรอ อืม ด้านไหนนะ ชั้นสอง นี่ไงชั้นสอง อยู่ห้องนี้หรือเปล่า ไม่อยู่ ห้องนี้ นั่นไง เออ ขออนุญาตค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะ เออ เฮ้ย ทำไมปวดท้องจังเลยเนี่ย เฮ้ย เมื่อเช้าก็กินส้มตำ โอ้ย ปวดท้องไม่ไหวแล้วจะล่าแล้วอะค่ะ เออ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูหน้าซีดๆล่ะ อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันแค่มาสัมภาษณ์งานนะคะ อ่ะ เซ็น ค่ะ เปล เออ คนมาแค่ในห้องนี้ได้ไงเนี่ย เออ เออ ฉ ฉ ฉัน ขอ ขอโทษค่ะ เฮ้ย มาขี้ได้ไงเนี่ย อุ้ย เอาไม่ถูมาถูเลยนะ ฉันไม่ให้แกมาสัมภาษณ์งานแล้ว ฉันไล่แกออก ดีเดี๋ยวสิ เอ้า โอ๊ย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย